งรถหม้อใหม่ ใกล้ถึงมองละไป กินรถแจ้งตั้งหมอพอ ไว้ตะกายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้นักมวยคอน เมืองขอนแก่นกำลังหวานพวกลูกหลานชาวคณะท่องเที่ยว มายามบ้าน หากต้องการให้ไปช่วยจำคุกก่อไว้ให้แม่ ผมอยู่เมืองขอนแก่นแดดดอกคูณหมุนคาลำคงจำได้ให้แม่ยามพี่น้อง อันว่าเขาแลน้ำกับใครแน่พอมีกินโอ้ยนอ ใจแต่วินแต่ผลงานยานบ่สมกับเงินจ้าง ยานเพิ่นวางป่าทิมของเคยกินยานเปิดนาย ถึงแฟนว่าบ่ลืมไว้ ที่ว่าไว้บ่ว่าบุญ พระคุณทานแม่นบ่ลืม แฟนแฟน โอ้ ก็จะมันถือสากหน้าสากตาดูดู ครับ